เรื่องเล่าวันนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องที่อ่อนไหวนิดนึง แต่ผมว่ามีความสำคัญอยู่มากเลย เมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับ Charlie Kirk นักเคลื่อนไหวสายอนุรักษ์นิยม ชื่อดังได้ถูกยิงเสียชีวิตในวัย สามสิบเอ็ด ปี ระหว่างพูดในงานที่มหาวิทยาลัยยูทาห์ซึ่งผมเองเนี่ยก็เคยเห็นชาลีพูดดีเบตบน YouTube อยู่บ่อยมาก ช่องของเขามีคนติดตามถึง สี่ ล้านคน และแน่นอนว่าการพูดดีเบตหรือโต้วาทีของเขาเนี่ยก็คือจะมีคนที่ไม่พอใจอยู่มากเลยทีเดียว เนื่องจากว่าเขาอ่ะเป็นสายอนุรักษ์นิยมทำให้มีคนนะครับที่ทั้งชอบและก็ไม่ชอบเขา และล่าสุดนะครับในงาน American Comeback Tour ที่มหาวิทยาลัยยูทาห์นี้ ระหว่างที่เขากำลังโต้วาทีกับคนร่วมงานเกี่ยวกับหัวข้อเหตุการณ์ยิงกราด mass shooting ในอเมริกานั้น
Know how many mass shooters there have been in America over the last ten years?
Counting or not counting gang violence?
Great.
ก็มีคนคนหนึ่งได้ใช้ปืน sniper ยิงจากดาดฟ้าห่างไป สองร้อย หลา ยิงโดนเข้าไปที่ลำคอของชาลีเข้า และสุดท้ายก็เสียชีวิต ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่มีภาพมาเปิดให้ดูนะครับ แต่คนก็บอกกันว่ามีเลือดออกมาเยอะมาก ภายหลังเจ้าหน้าที่ก็ทำการเร่งตามหาผู้ก่อเหตุ และก็มีรูปนี้โผล่ออกมา ซึ่งสุดท้ายพ่อของคนในรูปเนี่ยก็รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นลูกชายของตัวเองที่ชื่อว่าไทเลอร์โรบินสัน โดยทางไทเลอร์เองก็สารภาพกับพ่อ และก็ยังมีแชทจาก Discord ของเขาหลุดอีกด้วย ทางพ่อของเขาเองก็ไปปรึกษากับบาทหลวงที่เขารู้จัก และบาทหลวงคนนั้นเองแหละครับก็เป็นคนแจ้งตำรวจจับตัวได้ในที่สุด ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการโต้วาทีนี้ก็จะทำให้มีคนที่ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับเรา แต่การสังหารแบบนี้มันก็มากเกินไป และคนที่ไม่เห็นด้วยกับความคิดของชาลีเองนะครับก็ยังออกมาประณามคนที่สังหารเลยว่ามันเกินไปจริงๆ เพราะสุดท้ายแล้วความคิดเห็นก็คือความคิดเห็น และประเทศสหรัฐก็ต้องเริ่มตั้งคำถามอีกครั้งแล้ว ถึงความปลอดภัยในการจัดงานสาธารณะแบบนี้ โดยเฉพาะในเรื่องการเมืองทุกคนล่ะครับคิดยังไงกับเหตุการณ์นี้บ้าง